รายได้ที่เกิดขึ้นจาก Fintoch มี1ครับรายได้จากการฝากส่วนตัวครับ 1% ในการฝากส่วนตัว 1% นะครับทุกการฝากนะครับเข้ามาเนี่ยเริ่มต้นที่100 USDT นะครับดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นนะครับหรือเงินปันผลกำไร1วันเนี่ยวันละ 1% เนี่ยจะเกิดรอบของการหมุนเวียนนะครับเงินที่เกิดขึ้นนะครับจากเงินปันผลหรือดอกเบี้ยนะครับมันจะมีบวก 1.5% เมื่อท่านไม่ได้ถอนนะครับเพราะว่าเราให้ท่านถอนได้ทุกวันนะครับสำหรับคนที่ไม่มั่นใจสามารถถอนไปใช้ได้ทุกวันนะครับ 1% ของล้านก็เป็นหมื่นแล้วนะครับ 1% นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านฝาก1ล้าน 1% ก็คือ 10,000 ท่านก็สามารถถอนได้วันเป็นหมื่นแต่ถ้าท่านไม่ถอนล่ะครับท่านจะได้อะไรสำหรับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนแล้วมันต้องการได้เยอะๆท่านก็เอาดอกเบี้ยนะครับเก็บไว้ครับเมื่อดอกเบี้ยเก็บไว้พอมีดอกเบี้ยครบ24ชั่วโมงท่านฝากเที่ยงของวันนี้นะพอเที่ยงอีกวันครับมันก็เกิดดอกเบี้ย 1% ขึ้นมาในดอกเบี้ย 1% นะครับมันจะเกิดรายได้ซ้ำถ้าท่านไม่ถอนในวันนั้นนะครับในวันต่อมาก็จะเป็น 1.5% ครับดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นนะครับ 10,000 นะท่านไม่ถอนจะเกิดดอกเบี้ยอีก 1.5% ในก้อนนั้นครับแต่ท่านอย่าลืมว่าดอกเบี้ย 1% มันเพิ่มพูนทวีครับวันแรก1ครับวันที่2มาอีก1ก็เป็น 2% แต่วันที่2นะครับไม่ใช่ 2% ธรรมดาครับมันมี 2% พัดคือบวก 1.5% ของ 2% นั้นด้วย นะครับมันก็เกิดการเพิ่มพูนทวีขึ้นมานะครับนั่นคือสิ่งที่ท่านจะได้จาก Fintoch นะครับสำหรับท่านที่นำเงินมาลงทุนมันได้เริ่มต้นที่2เด้งจากการฝากแล้วนะครับท่านได้2เด้งจากการฝากถ้าท่านไม่ถอนรายวันแล้วรายได้ช่องทางที่2ก็คือรายได้จากการแนะนำตรงสมมติว่าท่านฝากอย่างเดียว มันได้น้อยนะทั้งที่มันก็ได้เยอะอยู่แล้วนะครับถ้าผมสลับผมนะครับถ้าฝาก 100,000 ก็มีเงินวันละพันต่อวันเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วแต่ถ้าท่านต้องการสร้างองค์กรด้วยล่ะครับมันจะได้มากขนาดไหนครับนั่นคือแค่ทางเดียวท่านไปแนะนำ2คนนะครับแนะนำตรงท่านจะได้ 15-25% เลยทีเดียวในชั้นลูกและชั้นหลานนะครับเป็นโบนัสลึก2ชั้นนับจากชั้นลูกและชั้นหลานนั่นคือรายได้ช่องทางที่2 3ครับรายได้จากการสร้างทีมตามตำแหน่งท่านได้ถึง 60% สูงสุดนะครับเริ่มจาก 20% เริ่มจาก 20% ตามตำแหน่งเกียรติยศเพราะฉะนั้นวันนี้ Fintoch กำไรถอนได้ทุกวันคุณถอนได้เมื่อครบ7วันท่านถอนได้เลยครับโดยไม่มีค่าธรรมเนียมท่านลงทุนไป 100,000 ท่านก็ถอนได้ 100,000 ท่านลงทุน100ท่านก็ถอนได้100ไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมนะครับเมื่อครบ7วันนะครับในระบบของ Smart Contract จะปลดล็อกให้กับท่านโปรแกรมของเราจะปลดล็อกกับท่านทุกอย่างไม่มีการใช้คนนะครับใช้ระบบโปรแกรมนะครับแม้กระทั่งการที่ท่านเอาเงินมาลงทุนนะผ่านการเชื่อมโยงผ่านระบบ Smart Contract ที่รันบน blockchain เมื่อถึงเวลาที่กำหนด24ชั่วโมงปุ๊บมันจะเพิ่มให้กับท่านเป็นรายได้กับท่านนะครับในแต่ละวันไม่มีการเลทไม่มีการเลื่อนไม่มีการซ่อนเร้นใดๆทั้งสิ้นนะครับในแต่ละวันเพราะฉะนั้นท่านได้เต็มๆครับในแต่ละวัน มาดูครับที่ผมบอกว่ามันได้อย่างไรเรามาดูกันค่าทิศทางของการเกิดรายได้เนี่ยรวมรายได้จากการลงทุนเมื่อฝากครบ62วันพอวันที่63ท่านถอนได้นะครับครบ63วันท่านถอนได้ละเพราะว่าเมื่อถึง 100% นะครับเมื่อท่านฝาก 100% นะครับต้น 100% ก็คือสมมติว่าฝาก100แล้วมันได้ 100% ที่กำไรครับหรือผลหรือเงินปันผลที่เกิดขึ้นนะครับ 100% ระบบจะตัดนะครับไม่ใช่ว่าท่านจะได้เกิน101 102 103นะครับเมื่อมันถึง 100% นะครับอาจจะเกิน101แต่ระบบจะตัดแค่100นะครับเพราะว่าเกิน100ไม่ได้ครับเกิน100มันจะหายไปครับดอกเบี้ยที่เกิน100จะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อถึง 100% คือ63วันท่านจะต้องถอนออกมาท่านจะต้องถอนเงินออกมาครับสำหรับกำไรหรือเงินปันผลในระบบที่เกิดขึ้นท่านต้องถอนออกมาเพื่อเอามาต่อยอดท่านลงทุน100ถ้าท่านต้องการความสำเร็จให้มีรายได้หลักแสนต่อปีนะครับท่านต้องเอาเงินที่ท่านได้100ใน62วันมาต่อยอดในวันที่63จาก100เป็น200ครับเพราะท่านได้ดอกเบี้ยหรือกำไรหรือเงินปันผล 100% จาก100ก็ต้องเป็น200แล้วเอาเงิน200ก็ไปรันต่ออีก62วันนะครับพอ63ท่านก็ถอนนะครับออกมาเหมือนเดิมครับแต่วันที่63ใน2เดือนถัดไปมันไม่ได้เป็นแค่200ครับมันเป็นเท่าไหร่ครับ400จาก200นะครับจาก100เป็น200จาก200ก็เป็น400ครับมันเพิ่มพูนทวีครับในอีก2เดือนถัดมาก็เป็น4เดือนประมาณ4เดือน4วันนะครับ4เดือน6วันนะครับพอ4เดือน6วันนะครับท่านก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับเป็น400ครับจากการเริ่มต้นที่100 USDT เป็น400ถ้าท่านเอาเงินที่ได้กำไร200เนี่ยมาต่อยอดในการลงทุนซ้ำเพราะว่าเมื่อครบ 100% ใน4เดือนต่อมาเนี่ย นะครับก็คือท่านจะได้เพิ่มเป็น200นะครับเงินทุนเป็น200นะครับแล้วกำไรก็คือเงินปันผลเป็น200ก็เป็น400ถ้าท่านจะรับรายได้ต่อท่านต้องถอนมาครับเพราะว่าระบบบังคับให้ท่านถอนถ้าท่านฝากไว้ท่านจะไม่ได้รับเพิ่มเติมดอกเบี้ยจากแม็กซิมัมที่ 100% เพราะฉะนั้นท่านต้องถอนครับบังคับให้ถอนระบบ Fintoch ไม่ต้องการเงินจากท่านนะครับถ้าต้องการเงินคงไม่ให้ท่านถอนหรอกครับให้ท่านถอนครับทุก62วันที่63ท่านถอนได้เลยครับถ้าท่านต้องการ 100% ท่านถอนมาแล้วมาลงทุนซ้ำทำอย่างนี้ครับ6รอบทำอย่างนี้6รอบท่านจะมีเงินประมาณ 200,000 บาท6รอบนะครับท่านจะมีเงินเท่ากับ 200,000 บาทจากการลงทุนแค่100เหรียญ USDT นะครับซ้ำไปอย่างนี้ครับ โดยที่ไม่ถอนนะครับ เริ่มต้นที่100 USDT นี่ครับ ในระบบของเรามันมีอะไรครับที่เป็นตัวแปรทำให้ท่านมีรายได้มากก็คือ1ครับ ดอกเบี้ย 1% 2ครับ ดอกเบี้ยพัด 1.5% ครับที่เพิ่มเข้ามามันบวกเข้ามาทุกๆครั้งที่เกิดดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยแต่ละวันมันก็เกิดขึ้น 1% 1% 1% แล้วดอกเบี้ยพัดเนี่ยครับมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับมันจะบวกให้ 1.5 1.5% snowball ให้เราทุกวันทุกวัน นะครับทุกวันครับสมมติเป็น4ก็ต้องบวกเป็น 1.5 มันจะบวกให้เราตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราจะมีรายได้เนี่ยไม่ใช่แค่ดอกเบี้ย 1% มันจะมีดอกเบี้ยพัดอีก 1.5% ที่มาทบกับเราด้วยนะครับเมื่อเรามีดอกเบี้ยเกิดขึ้นทุกทุกวันจนครบ 100% แล้วแม็กซิมัมที่ 100% ครับไม่มีการให้มากกว่านั้นท่านจะได้ต่อเมื่อเอาไปเพิ่มเงินลงทุนเพิ่มเงินลงทุนในแต่ละรอบให้มากขึ้นถ้าไม่มีการถอนออกมาเลยเนี่ยเงินก้อนนั้นวางนิ่งสนิทไว้กับ Fintoch ท่านจะได้เต็มร้อยเลยครับเป็นมากกว่า100เท่านะครับจาก100มันจะเพิ่มคูณทวีนะครับ100ก็คือ 3,600 3,700 พอสิ้นปีท่านอาจจะได้ถึงเท่าไหร่ครับ 200,000 มูลค่าของมันจะอยู่ที่ประมาณ 220,000 นะครับประมาณ 220,000 จากการลงทุนแบบนี้ถ้าเราไม่มีการเอาออกมาทุกอย่างเนี่ยถ้าวนลูปไปเรื่อยๆนะครับท่านมีรายได้มากมายนั่นคือแค่ลงทุนน้อยที่สุดแต่ถ้าเป็นลงทุนเป็นพันเป็นหมื่นนะครับถ้าเป็น 10,000 นะครับ 10,000 US ประมาณ 360,000 ท่านจะได้ถึงเท่าไหร่ครับ22 ล้านเลยจากการที่ท่านไม่ถอนใน1ปีถามว่ามีโอกาสเป็นอย่างนี้กับธุรกิจแพลตฟอร์มอื่นไหมครับยากมากผมยังไม่เคยเจอเลยครับแต่ Fintoch ให้ได้ทำไมครับ ถึงให้ได้ขนาดนี้บางท่านบอกว่ามันเวอร์มันเป็นไปไม่ได้แต่ในความเป็นจริงนั้นท่านต้องดูว่าทิศทางของการเกิดรายได้ใน Fintoch มันมีทิศทางครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับเริ่มต้นครับไปดูในส่วนแรกก่อนที่ผมได้อธิบายไปว่าวันนี้เราไม่ได้ได้แค่การเอาเงินมาลงทุนมาฝากเท่านั้นเรายังมีโบนัสใต้ผังองค์กรเราถึง2ชั้นนะครับชั้นที่1คือชั้นลูกชั้นที่2คือชั้นหลานบางคนนะไม่ได้ฝากอย่างเดียวแนะนำคนมาด้วยเพราะว่ามันดีครับในเมื่อเรารู้เราไปดูหนังเราชอบหนังเรื่องนี้ดีเราทำไมเราไม่บอกครับเราก็บอกครับเราไปบอก A ครับพ่อของเราไปบอก B ครับน้องสาวของเรา A B เอาเงินมาลงทุนเหมือนเราสมมติว่าเราลงทุน 2,000 USDT เราได้ 1% ของ 2,000 USDT ทุกวัน นะครับวันละ20เหรียญนะครับถ้าเป็น 2,000 นะครับสมมุตินะครับท่านก็ได้เท่าไหร่ครับวันละ20 USDT นะครับรอบ7วันครับเอา20ไปคูณ7 2 7 14ก็140 USDT นั่นคือ ท่านฝากอย่างเดียว นะครับแต่อย่าลืมนะครับถ้าท่านไม่ถอนในเรื่องในรอบ7วันนะครับท่านจะมีอะไรครับ 1.5% ก็มาเพิ่มด้วยครับไม่ได้แค่140แน่นอนมันจะมี 1.5 นะครับดอกเบี้ยพัดเข้ามาด้วยนะครับเพิ่มเติมมาเป็นดอกของดอกนั่นคือตัวเราอย่างเดียวแต่เราเชื่อว่าเราต้องการเงินล้านเราต้องการเงินแสนต่อวันนะครับท่านไม่ต้องการเงินเล็กๆหรอกครับผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะรวยเหมือนกับโยโย่อยากจะรวยเป็นเบอร์หนึ่งเหมือนกับโกชองซึ่งเป็นมนุษย์เงินล้านต่อวันนะครับ4ล้านต่อวันเลยนะครับขนาดเพิ่งเริ่มได้6เดือนนั้นยังมีรายได้ขนาดนี้ผมเชื่อว่าถ้าโกชองทำได้ถ้าโยโย่ทำได้คนไทยเราผมเชื่อว่าเก่งกว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกครับเราก็ทำได้แต่เขาทำยังไงครับเขาสร้างองค์กรสร้างทีมด้วยครับไม่ได้ว่าฝากอย่างเดียววันนี้ถ้าเกิดเราสร้างองค์กรสร้างทีมในชั้นที่1เราได้ 15% ให้ทุกคนลงทุนเหมือนกันครับสมมุติว่าเราลงทุน 2,000 USDT A และ B ก็ลงทุน 2,000 USDT เท่ากับ 4,000 ครับ A 2,000 B 4,000 เป็น 40 USDT เมื่อคูณ 1% เพราะว่านะครับเราจะเอากำไรหรือมาคำนวณนะครับในส่วนของรายได้แต่ละชั้นนะครับ 1% คือ 100% ของเงินทั้งหมดที่เราจะเอามาคำนวณนะครับในชั้นนี้ 4,000 ก็คือ 1% คือ 40 เอา 40 มาคูณ 15% เพราะว่าในชั้นที่ 1 เราได้ 15% ในชั้นลูกครับ จากการขยายงาน 15% เท่ากับ6 USDT ต่อวัน 6 USDT ต่อวันคูณ 7 วันเท่ากับว่า6 7 42เท่ากับได้42 USDT ในชั้นลูกครับไปดูชั้นหลานครับ A ครับก็ไปแตกต่อไปบอกน้าไปบอกป้าครับเป็น C และ D ครับ B ก็ไปบอกนะครับเพื่อนนะครับเพื่อนของ B ครับ E และ F ทุกคนทำเหมือนกันหมดสมมุติว่าทุกคนลงทุน 2,000 หมดอาจจะเป็น 100,000 ก็ได้ครับตัวเลขอาจจะมากกว่านี้ได้แต่เราขอแบบคำนวณง่ายๆที่ 2,000 ก่อน C D E F ในชั้นลูกครับในชั้นหลานครับ ชั้นที่3ชั้นที่2ของเราครับนะครับแต่ชั้นที่1ของ A และ B นะเป็นชั้นที่2ของเรานะครับชั้นหลานเราได้ 10% จากชั้นหลานครับเราได้ 10% จากชั้นหลาน 10% คำนวณยังไงครับ2 4 8นะคนละ 2,000 เหมือนเดิมครับสมมุติว่าแต่ละคนลงทุนที่ 2,000 เราก็ได้เอามาคำนวณที่ 8,000 เงินลงทุนคือ 8,000 ทั้ง4คนครับรวมกันคูณ 1% ครับเราได้ 100% ที่80 80เนี่ยเอามาคำนวณรายได้ครับ 1% 8ทั้งหมดคือ80จาก 8,000 ของเงินลงทุน80มาคูณ 10% เพราะว่าเราได้ 10% ครับในชั้นนี้ชั้นหลานครับชั้นที่2ของเราชั้นหลานเราได้ 10% เอา10มาคูณ80เราก็ได้8 USDT ต่อวันสำหรับรายได้ของเราในชั้นที่2ครับนะครับชั้นหลานคูณ7ครับ8 7 56ได้56 USDT นั่นคือรายได้ของเราครับแล้วเรามาดูครับว่ารวมรายได้เท่ากับเท่าไหร่ครับในรอบ7วันครับ238 USDT ครับเกิดจากอะไรครับเกิดจากที่เราได้โดยตรง7วันนะครับ140 USDT ครับเกิดจากเราขยายไป2คนครับในชั้นลูกครับ42 USDT และเกิดจากลูกขยายไปอีก4ครับชั้นลูกขยายไป4ในชั้นหลานครับได้56รวมกันคือ238เอา238มาคูณ35ครับเป็นค่าโดยเฉลี่ยของ USDT นะครับอาจจะเป็น36 37ได้มันอาจจะขึ้นมากกว่านี้ก็ได้หรือว่าสวิงลงนิดหน่อยอยู่ที่ประมาณสัปดาห์ละ 8,330 นั่นคือช่องทางเดียวนะครับช่องทางนี้นะครับเราได้ 8,330 แต่ถ้าเราแนะนำมากกว่านี้นะครับเป็น10คนแล้วครับเพราะแนะนำได้รอบตัวนะครับไม่ใช่แค่แบบไบนารีแนะนำได้รอบตัวท่านก็ได้มากกว่านี้ครับท่านก็อาจจะได้เป็นหมื่นเลยเป็นแสนเลยก็ได้ครับเพราะว่าตำแหน่งแรกที่ผมบอก GM นะรับรายได้หลักแสนแน่นอนถ้าท่านมีการบริหารจัดการที่ดีครับไอ้นี่คือยังไม่ขึ้นตำแหน่งท่านอาจจะได้ถ้าแนะนำประมาณนี้ครับได้ประมาณ 8,000 บาทต่อสัปดาห์นะครับ4สัปดาห์ก็ประมาณร่วม 40,000 แล้วนะครับแต่ถ้าท่านมีการจัดการที่ดีครับการแนะนำ2คนเนี่ยถือว่าน้อยมากนะมันมีโอกาสที่จะแนะนำได้มากกว่านี้เพราะว่าผมเชื่อว่าคนที่ฝากเงินเนี่ยมันมีมากกว่าละมากมายนะครับที่ฝากเงินคราวนี้ในเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยครับโบนัสผังองค์กรเนี่ยแล้วเรารู้ว่ามันเกิดรายได้วนซ้ำในแต่ละวันจากดอกเบี้ยพลัดที่บวกไป 1.5% เลยเนี่ยถ้าเราขึ้นตำแหน่งแล้วครับเพราะว่าโบนัสของเราเนี่ยมันมีโบนัสในตำแหน่งเกียรติยศด้วยนะครับเป็นข้อที่3ไปดูตำแหน่งเกียรติยศเลยครับตำแหน่งเกียรติยศตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่ง GM นะครับ General Manager ตำแหน่งนี้ครับคุณสมบัติอย่างไรและทำไมถึงจะทำให้ท่านได้รายได้ หลักแสนได้ตั้งแต่เดือนแรกเพราะว่าตำแหน่งเนี้ยใช้เวลาในการทำคุณสมบัติ1เดือนนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยใช้เวลาน้อยกว่าเดือนด้วยซ้ำไปเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยตำแหน่งที่3ครับรายได้หลักล้านเนี่ยใช้เวลาเดือนเดียวก็มีนะครับหลายท่านนะครับรายได้หลักล้านต่อเดือนนะครับใช้เวลาเดือนเดียวก็มีแต่วันเนี้ยนะครับตำแหน่ง GM เนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านใช้เวลาไม่ถึงเดือนนะครับหลายๆท่านก็ใช้เวลาไม่ถึงเดือนครับไปดูครับคุณสมบัติอย่างไรครับตำแหน่งแรก General Manager ท่านแค่แนะนำตรง5คนครับในการแนะนำตรง5คนนะครับท่านไม่จำเป็นจะต้องมี ยอดมากใน ทุกสายงานนะครับเพราะว่ากำหนดแต่ละสายงานมียอดต่ำสุดคือ100 USDT ครับต่ำสุดของมันก็คือ100 USDT และที่สำคัญครับเราคำนวณที่ group sales ถ้า group sales ท่านได้ท่านก็ได้นะครับเพราะ group sales นั้นขอให้มี group sales 50,000 USDT group sales นั้นเกิดจากอะไรครับเกิดจากทุกสายงานท่านจะแนะนำมากกว่า5คนก็ได้ล้อมรอบท่านเป็น10ก็ได้ครับเรานับทุกสายครับหน้ากว้างหน้าด้านลึกทั้งลึกและกว้างได้หมดเลยติดตัวก็ได้ลึกขนาดไหนก็ได้รวมแล้ว 50,000 USDT ครับบางท่านก็ไปเสียบลูกชิ้นลงดิ่งแล้วก็มาเก็บ spare เอา4สายที่เหลือก็ได้เช่นสายละ100 100 100อีก400ก็สามารถขึ้นตำแหน่ง GM ได้ถ้ามียอดรวม 50,000 นะครับเป็นการเกิดตำแหน่งที่ แบ่งปันผลักดันกันขึ้นไปด้วยซ้ำไปนะครับถ้ามีการ ต่อสายดิ่งนะครับบางท่านใช้วิธีนั้นเราจะรับโบนัสเมื่อเรามียอดใต้สายงานนับทุกเม็ดนะครับที่ใต้เรานะครับลึกไม่จำกัดเราจะได้รับโบนัส 20% จากเงินปันผลของทีมใต้สายงานทุกๆวันนะครับทุกๆวันนะครับไปดูนะครับตัวอย่างครับเรารับอย่างไรครับตัวอย่างก็นะสมมุติว่าเราได้มา 50,000 USDT ครับต่ำสุดแล้วนะครับ 50,000 เนี่ยครับเอามาคูณ 1% 1% คูณ 500 USDT เท่าไหร่ครับ 1% ก็คือ 500 USDT นะครับเพราะว่า 50,000 USDT เนี่ยนะครับเราต้องเอามาคำนวณที่ 1% 1% คือรายได้ 100% 100% ของจำนวนทั้งหมดของเงินลงทุนเมื่อเราได้ 100% ของจำนวนเงินทั้งหมดในการลงทุนเราก็ถึงเอามาคำนวณในการรับโบนัสครับเพราะว่าโบนัสจะต้องมีการคำนวณจากเงินทั้งหมดของกำไรที่เกิดขึ้นหรือเอากำไรที่เกิดขึ้นทั้งหมดจากเงินลงทุนเอามาคูณ 20% ท่านก็ได้100 USDT ในตำแหน่ง GM ต่อวันนะครับต่อวันนะครับคราวนี้100 USDT ต่อวันนะครับณยอดรวมต่ำสุดนะครับยอดรวม group sales ต่ำที่สุดน้อยที่สุดเนี่ยท่านจะได้วันละเท่าไหร่ครับเมื่อเอาไปคูณ30วัน 3,000 USDT นั่นคือยอดต่ำสุดท่านได้ 3,000 USDT คูณ35บาทโดยเฉลี่ยคือค่า1 USDT ประมาณ35บาทท่านได้ถึง 105,000 นะครับนั่นคือตำแหน่งแรกท่านก็ได้เงินแสนแล้วครับแต่ถามทีครับไปดูตำแหน่งแรกของบริษัทที่ท่านรู้จักที่เราเคยทำมานะเราไม่ได้ไปว่าใครนะครับเราเคยเจอตำแหน่งแรกได้ 100,000 นะครับส่วนใหญ่ก็1หลักพันแล้วก็หลักหมื่นต้นๆเราเคยเจอตำแหน่งแรกแค่หลักพันและหลักหมื่นต้นแล้วได้ไม่ง่ายครับไม่ง่ายอย่างนี้ครับของเราง่ายเพราะอะไรครับแค่บอกคนมาฝากเพื่อรับดอกเบี้ยที่สูงครับเอาเงินมาฝากแล้วรับดอกเบี้ยที่สูงต่อวัน ผมเชื่อว่าไม่มีใครปฏิเสธนะครับอยู่ที่ว่าเขาได้เชื่อข้อมูลของเราขนาดไหนเขาต้องเข้ามาฟังและศึกษาโดยตรงผมเชื่อว่าไม่มีใครปฏิเสธท่านถ้าทุกคนได้ศึกษาเรื่องราวของ Fintoch นั่นคือตำแหน่งแรกครับเราจะไปเที่ยวบาหลีด้วยกันครับบินฟรีกับงานอีเวนต์แรกก็คือวันที่ 14-16 ครับจาก 11-13 เป็น 14-16 เดือน 1 ปีใหม่ของปี 2023 หรือ 2566 เราจะไปเกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียที่สวยงามมากครับทริปแรกเลยนะครับใน weekend ของเดือนมกราคมหลังจากนั้นครับสำหรับ GM ครับแพ็คกระเป๋าทุกเดือนไม่มีที่ไหนครับที่ให้ขนาดนี้สำหรับ GM แพ็คไปเลยครับเวียดนามครับทริปที่2ไปเวียดนามกันทริปที่3ครับไปอินเดียครับนิวเดลีครับไปงานอีเวนท์ที่อินเดียแพ็คกระเป๋าไปเลยครับที่นี่ก็จะมีเกี่ยวกับพระราชวังทัชมาฮาลที่มีชื่อเสียงระดับโลกแล้วก็ที่ท่องเที่ยวอีกหลายจุดที่ที่4ครับ4 5 6นี่ห้ามพลาดเลยสำหรับท่านใดที่ต้องขึ้นให้ได้ครับถ้าพลาดทริปนี้ถือว่าเราพลาดยิ่งใหญ่มากเพราะว่าเป็นทริปที่ทุกคนปรารถนานะครับทริปที่4ครับเดือนเมษายนในช่วงสงกรานต์เลยครับเราจะไปเกาะเซจูครับเกาะเซจูเป็นเกาะที่สวยงามนะดินแดนแห่งศัลยกรรมเกาหลีใต้ประเทศเกาหลีใต้ในวันที่ 11-13 เดือน 4 เดือนเมษายนช่วงสงกรานต์หลังจากที่ปีใหม่เราไปเกาะบาหลีซึ่งถือว่าทุกคนก็ปรารถนาที่จะไปร่วมกันนะครับหลังจากเซจูครับเราไปที่ไหนครับดูไบครับเมืองที่ทันสมัยเมืองที่ทันสมัยแล้วก็เจริญในเขตอาหรับนะครับประเทศสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ นะครับดินแดนอาหรับเมืองที่เกิดขึ้นบนท้องทะเลทรายที่สร้างขึ้นมาโดยมนุษย์ที่สวยงามและก็ทันสมัยดูไบเราจะไปกันในเดือนพฤษภาคมครับเป็นเมืองของมหาเศรษฐีเลยทีเดียวแล้วเดือน6ครับเราไปที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับไปดูดอกซากุระบานแต่หิมะไม่มีละไปดูดอกซากุระบานที่นั่นครับโตเกียวญี่ปุ่นใน เดือน6เดือนมิถุนายนครับ 11-13 ก่อนที่จะมารวมตัวกันครับงานใหญ่ระดับโลก 30,000 คนกับ GM ที่เราตั้งเป้าหมายว่าจะมี GM ร่วมกัน 30,000 รหัสที่นี่ครับในครบรอบ1ปีกับ Fintoch มี MD มากประมาณ100 รหัสนะครับในเดือน 7 เดือนกรกฎาคมที่สิงคโปร์เพราะฉะนั้นวันเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ยิ่งใหญ่มากเพราะว่าจะเป็นการจัดงานระดับโลกที่สิงคโปร์เพราะว่ามีคนร่วมงานมากกว่า 30,000 คนแล้วเรามีงบจัดงานถึง70ล้านขึ้นไปนะครับประมาณ70ล้านขึ้นไปในงบจัดงานในครั้งนี้ครับทุ่มทุนมากแล้วก็มีนักร้องชื่อระดับโลกนะชื่อเสียงระดับโลกนะนักร้องระดับโลกเข้ามาร่วมงานนี้ด้วยซึ่งแผนไว้เป็นเลดี้กาก้าแต่อาจจะไม่ใช่อาจจะเปลี่ยนเป็นคนอื่นแต่เป็นนักร้องระดับโลกแน่นอนนะที่จะร่วมงานนี้ครับนะสำหรับตำแหน่ง GM ครับเที่ยวบาหลีครับ นะครับไปดูในเรื่องทริปนี้หน่อยครับว่าบาหลี
บาหลี บาหลีเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศอินโดนีเซียตั้งอยู่ตอนกลางของประเทศมีลักษณะเป็นเกาะ บาหลีใช้สกุลเงินรูเปียอินโดนีเซียเทียบเป็นสกุลเงินบาทคือ 10,000 รูเปียประมาณ 23 บาทไทย การจะไปเที่ยวบาหลีนั้นไม่ต้องขอวีซ่าใช้เพียงแค่หนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตที่มีอายุเหลือไม่น้อยกว่า 6 เดือน สามารถพำนักอยู่ในประเทศอินโดนีเซียได้ไม่เกิน 30 วัน เวลาในบาหลีจะเร็วกว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมง คนบาหลีส่วนใหญ่เป็นชาวพื้นเมืองดั้งเดิมนับถือศาสนาฮินดูเป็นหลัก มีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์เคร่งครัดกับหลักปฏิบัติทางศาสนา การจะไปวัดต้องแต่งกายสุภาพและสงบเสงี่ยม นุ่งสรงและคาดผ้าคาดเอว และผู้หญิงควรทราบสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ จะห้ามเข้าเยี่ยมชมขณะที่คุณมีประจำเดือน อากาศที่บาหลีนั้นจะไม่แตกต่างจากไทยมากนัก อุณหภูมิเฉลี่ยทั้งปีจะอยู่ที่ 30 องศาเซลเซียส ช่วงฤดูมรสุมจะอยู่ราวๆเดือนตุลาคมถึงเมษายน ถ้าช่วงอากาศกำลังดีไม่มีฝนก็จะอยู่ประมาณเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม การเดินทางท่องเที่ยวในบาหลีนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเลือกเช่ารถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ ที่ไกลออกไปอาจจะเลือกใช้บริการแท็กซี่ อูเบอร์ หรือบริษัททัวร์ ราคาโรงแรมรีสอร์ทก็ไม่แพงค่ะ เริ่มต้นหลักร้อยก็มีเหมือนที่ไทยเลย แต่ที่แน่ๆได้สไตล์ที่พักบาหลีของแท้ การใช้โทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตถ้าอยากใช้ดีและสะดวก ให้ซื้อซิมโทรศัพท์จากผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือในประเทศอินโดนีเซีย หรือซื้อจากประเทศไทย เพราะสัญญาณ Wi-Fi แต่ละโรงแรมอาจไม่ค่อยเสถียรมากนัก กิจกรรมที่คนส่วนใหญ่ทำเมื่อมาเที่ยวที่บาหลีคือ ไปขอพรรับน้ำมนต์ที่วัด ที่นี่มีวัดสวยๆอยู่มากมาย ไปเล่นเซิร์ฟที่ชายหาด นั่งเรือชมโลมา เที่ยวชมนาข้าว ช้อปปิ้งในตลาดพื้นเมือง ตลาดสินค้างานศิลป์ก็มีนะ ทำผ้าบาติกด้วยตนเอง เที่ยวเส้นทางศึกษาธรรมชาติ อาหารบาหลีมีเมนูอาหารให้เลือกกินหลากหลาย อาหารพื้นเมืองมีอาหารหลายอย่างคล้ายๆประเทศของเรา สถานที่เที่ยวน่าสนใจ ประตูสวรรค์ที่วัดเลมปูยาง วัดธนาลอต วัดแม่ปูราเบอร์สกิ นาข้าวเทกาลาแลง น้ำตกมันดุก ภูเขาไฟบาตู ตลาดงานศิลป์อูบุด วัดบราตันหรืออูลุนดานูบราตัน หาดซูลูบัน หน้าผาที่คารังโบมาคลิฟ สวนสัตว์บาหลีก็มีนะ ชมพระอาทิตย์ตกที่หาดคูตา วิวสวยคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยว มาบาหลีคุณก็จะได้ภาพที่เที่ยวมากมาย ทั้งทะเล ภูเขา นาขั้นบันได วัดวาอาราม และอีกหลาย ๆ อย่างมารวมกันอยู่ในเกาะเดียว ลักษณะความฟินเหมือนคุณเที่ยวทะเลใต้บ้านเรา ผสมผสานกับวัดวาอารามทางภาคเหนือ นำมาอยู่ในที่เดียวกันประมาณนั้นเลยค่ะ
ครับนี่คือบาหลีนะครับทริปที่เราจะต้องไปเจอกันแรกนะครับของเดือนมกราคมปี 2566 ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านโฟกัสที่ทริปนี้นะครับการขึ้นสู่ตำแหน่ง GM นั้นคือทริปแรกนะครับทุกท่านได้ไปแน่นอนนะครับได้ไปเที่ยวแบบฟิน ๆ ในวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ประเทศอินโดนีเซียเกาะบาหลี บรรยากาศทั้งยามเช้าและยามเย็นสวยงามมากนะครับตำแหน่งที่ 2 ครับตำแหน่งที่ทุกท่านไม่ยากที่จะได้รับตำแหน่งนี้ครับเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่เชื่อมโยงกับตำแหน่ง GM ก็นั่นคือ VP ครับ Vice President ตำแหน่งนี้คุณสมบัติเป็นยังไงครับก็คือท่านจะต้องมีตำแหน่งที่มาเกี่ยวข้องก็คือตำแหน่ง GM ครับ2คนอย่างน้อย2สายงาน ถ้าท่านขึ้น GM อยู่แล้วครับในตำแหน่งแรกท่านมีอยู่แล้วท่านก็ต้องผลักดันให้คน 2สายงานขึ้นตำแหน่งนี้ครับมาผลักดันให้กับท่านขึ้นไปนะครับท่านจะมีเป็น10สายงานหรือ5สายงานตามที่เขากำหนดไว้ต่ำสุดก็ได้แต่อย่างน้อยต้องมี2คนใน2สายงานขึ้นตำแหน่ง GM จะมีสายดิ่งอย่างเดียวไม่ได้ครับบางคนมีสายดิ่ง5 GM เลยก็ไม่ได้ท่านต้องมีอย่างน้อย2สายงานท่านมีสายงานละ1ก็ได้ครับแต่จะมีสายงานเดียวดิ่งลงไปเป็น2 GM 5 GM ไม่ได้ครับต้องมีคนละสายงานเมื่อมี2สายงานครับ2 GM ที่มาดันท่านท่านมียอด group sales ครับ 150,000 USDT ครับก่อนหน้าในตำแหน่ง GM ได้ group sales อยู่ที่ 50,000 ครับแต่ตำแหน่งนี้อยู่ที่ 150,000 นะเป็น3เท่าครับท่านรับโบนัสเพิ่มขึ้นนะครับจาก 20 เป็น 30% เป็นเงินปันผลของทีมใต้สายงานทุกๆวันนะครับตัวอย่างครับสมมติว่า 150,000 นะครับ 150,000 คูณ 1% ครับเพื่อเอาเงิน ปันผล 100% เนี่ยจากเงินลงทุนมาคำนวณก็คือ 1,500 USDT ครับ 1,500 USDT เอามาคำนวณที่ 30% ครับเพราะว่าเราได้ในตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งเกียรติยศ 30% เราก็ได้ 450 ต่อวัน 450 USDT คูณ 30 วันท่านได้เท่าไหร่ครับได้ 13,500 USDT ครับ 30 วันคูณ 35 ครับเพื่อแปลเป็นเงินบาทท่านได้ถึง 470,000 นะครับ 472,500 นั่นคือต่ำสุดนะครับเพราะว่าเราคำนวณที่ 150,000 USDT แต่อย่าลืมว่ามันลึกไม่จำกัดมันกว้างไม่จำกัดยอดที่เกิดขึ้นเป็น group sales ของท่านเนี่ยอาจจะเป็นแสนก็ได้ครับอาจจะเป็น 2 3 แสน 4 แสนก็ได้ก็เอามาคำนวณตามความเป็นจริงครับแต่ต่ำสุดคือ 150,000 ถ้าเป็น 300,000ท่านก็ได้เท่าไหร่ครับร่วม1 ล้านแล้วอันนี้คือทางเดียวไม่รวมเงินที่ท่านเอามาลงทุนด้วยเพราะนี่แค่ใน group sales ของท่านไม่รวมเงินที่ท่านลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นรายได้มันมากกว่านี้แน่นอนครับตำแหน่งที่3ครับเหมือนกันเลยครับการขึ้นตำแหน่งที่3ก็ต้องมีตำแหน่งที่2มาหนุนท่าน2คนครับ SVP ครับตำแหน่ง SVP ต้องมี2คนอย่างน้อย2สายงานขึ้นตำแหน่ง VP นะครับมาผลักดันท่านให้ขึ้นไปแล้วต้องมียอด group sales ครับจาก 150,000 เป็น 500,000 USDT ครับคุณสมบัติอยู่ที่ตำแหน่งต้องมีตำแหน่งเหมือนท่านมาผลักดันท่าน2คน2สายงานด้วยแล้วก็มียอด group sales ไม่ต่ำกว่า 500,000 นะครับท่านรับถึง 40% จากเงินปันผลของทีมใต้สายงานทุกๆวันนะครับไม่ใช่วันเดียวนะทุกๆวันตัวอย่างครับสมมุติว่าท่านลงทุนที่ 500,000 นะครับไอ้โทษทีท่านมียอดลงทุนใต้สายงานทั้งหมด 500,000 ท่านคูณ 1% ครับเพื่อเอากำไรมาคำนวณหรือท่านก็ได้ 5,000 USDT เอา 5,000 มาคูณครับ 40% เพราะท่านได้เท่าไหร่ครับ 40% ในโบนัสตำแหน่งนี้ของกำไรทั้งหมดท่านก็ได้ 2,000 ครับ 40% ของ 5,000 ต่ำสุดนะครับของยอดที่เอามาคำนวณท่านก็เอามาคำนวณครับ 2,000 ครับมาคูณ 30 วันได้ 60,000 60,000 คูณ 35 ครับเกณฑ์เฉลี่ยครับอาจจะเป็น 36 37 ก็ได้ในอนาคตท่านได้ต่อเดือนอยู่ที่2,100,000ครับ2,100,000ต่อเดือนนะครับซึ่งถือว่าเป็นเงินที่น้อยมากเพราะว่ามีรายได้เกิดขึ้นนะครับ2 ล้านต่อวันจากโยโย่กับโกชองมาแล้วครับนะครับที่ทำได้ภายใน6เดือนเพราะฉะนั้นรายได้หลักล้านต่อเดือนเนี่ยไม่ต้องไปมองครับผมเชื่อว่าคนไทยเราทำได้มากกว่านี้นะครับนั่นคือตำแหน่งที่3นะครับในยอดที่เอามาคำนวณต่ำที่สุดใน group sales ครับ ตำแหน่งที่4ครับตำแหน่ง ED ครับ ED คือตำแหน่งที่4นะครับ ทุกตำแหน่งครับก็เช่นเดียวกันครับก็ต้องมีตำแหน่งที่มาผลักดันท่านอยู่ตำแหน่งล่างคือ SVP นะครับก่อนที่ท่านจะขึ้น ED ท่านก็ต้องมีสายงานท่าน2สายงานเป็น SVP มาผลักดันท่านให้ขึ้น ED ครับถึงจะผลักดันได้นะเพราะฉะนั้นต้องมี 2 คนอย่างน้อย2สายงานขึ้นตำแหน่ง SVP ครับมาผลักดันท่าน แล้วก็มียอด group sale จากเท่าไหร่ครับ 500,000 ก่อนหน้าเป็น 2 ล้านนะครับต่ำสุดที่ 2 ล้าน USDT ครับเป็น group sale นะครับแล้วก็รับโบนัส 50% เลยนะครับ 50% จากเงินปันผลใต้ทีมงานของท่านทั้งหมดเนี่ยที่มาลงทุนนะครับท่านได้ 50% เลยนะครับตัวอย่างครับถ้าเอายอดต่ำสุดนะครับใน group sale มาคำนวณให้กับท่านในเรื่องของรายได้คือ2ล้านนะครับ2ล้านคูณ 1% เท่ากับ 20,000 ครับ 20,000 USDT ครับนั่นคือยอด 100% ของกำไรที่เกิดขึ้นนะครับเอามาคำนวณ 50% เพราะท่านได้ 50% จากกำไรทั้งหมดสำหรับคนที่นำเงินมาลงทุนใต้สายงานของท่านท่านได้ 10,000 ครับ 10,000 USDT เอามาคำนวณ30วันครับ 10,000 USDT คูณ30วันเท่ากับ 300,000 USDT ครับคูณ35เพื่อแปลงเป็นเงินบาทถ้าได้ถึง10ล้าน5แสนครับต่ำสุดนะครับคือ10ล้าน5แสนสำหรับตำแหน่ง ED แล้วแต่ถ้าเป็น4ล้านล่ะครับถ้าตัวนี้จาก2ล้านเป็น4ล้านท่านก็ได้ร่วมเท่าไหร่ครับ21ล้านละร่วม1ล้านต่อวันละมันอยู่ที่การจัดการและก็ไม่ได้รวมเงินในส่วนของท่านที่มาลงทุนโดยตรงด้วยนะครับอันนี้คือใต้ group sale ของท่านนะครับไปดูตำแหน่งสุดท้ายครับตำแหน่งที่ทุกคนปรารถนาตำแหน่ง MD ครับ MD มี2สายงานขึ้นตำแหน่ง ED ครับมี group sale ใต้สายงาน6ล้าน USDT ท่านรับโบนัส 60% จากเงินปันผลของทีมใต้สายงานทุกๆวันนะครับรับทุกๆวันนะครับตัวอย่างเหมือนเดิมครับต่ำสุดเอายอดต่ำสุดมาคำนวณนะครับถ้ามันมากกว่านี้มันก็มากกว่านี้ครับ 1% คือ 60,000 ครับจาก6ล้านนะครับยอด group sale ท่านได้ถึง 36,000 ครับต่อวันนะครับ 36,000 ต่อวันนั่นคือยอดต่ำสุดที่เอามาคำนวณคูณ 60% แล้วก็เอามาคำนวณคูณ30วันครับ 36,000 คูณ30วันคือ 1,080,000 ครับคูณ35คือ37ล้าน8แสนนั่นคือยอดที่6ล้านเท่านั้นครับแต่ถ้าเป็น10ล้านล่ะครับมันอาจจะเป็น10ล้านก็ได้นะยอด group sale ถ้าเป็น10ล้านท่านก็ได้ร่วมเท่าไหร่ครับ70กว่าล้าน70กว่าล้านครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับทำไมถึงได้รายได้4ล้านต่อวันก็ตัวนี้ครับ MD ครับ MD แต่ละท่านมีรายได้หลักล้านต่อวันนะเฉลี่ยไปนะครับหลักล้านต่อวันเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจเลยที่โกชองครับซึ่งเป็น MD ที่ทำรายได้ภายใน6เดือนนะครับมีรายได้ถึง4ล้านต่อวันมันเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ง่ายๆแล้วก็เรามี MD ที่เกิดขึ้น2คนทั้งสิงคโปร์และประเทศจีนเท่านั้นยังไม่พอครับที่นี่ว่าเยอะอยู่แล้วครับยังมีรายได้ที่เกิดขึ้นจาก Extra Bonus อีกครับเป็นโบนัสที่ขึ้นตำแหน่งนี้ครับ MD เท่านั้นครับจะได้รับโบนัสนี้คือโบนัสพิเศษที่เรียกว่า CTO Company Turnover รับกำไรเพิ่มไป 10% ครับแบ่งให้กับ MD ทั่วโลกเท่าเท่ากันตัดจากกำไรบริษัท 10% นะครับไม่ได้ใน group sale ของเรานะครับตัดจากยอดกำไรทั่วโลกเลยนะครับ all sale ทั่วโลก 10% บริษัทได้ 100% หมื่นล้านเงี้ยแบ่งให้เราพันล้านครับนะครับถ้าหมื่นล้านแบ่งเราพันล้านเอามาแบ่งกันครับกับ MD ทั่วโลกนะครับเราก็เอาไปสัก10คนก็เอาไปคนละ100ล้านนั่นคือเราได้ตรงนี้ด้วยแล้วเราได้อะไรครับเรามี clubhouse ที่อเมริกาสำหรับ MD เรามีท่านไปโรงแรมครับงานอีเวนต์ทุกงานท่านจะได้นั่งรถระดับเลิศหรูอลังการครับอย่างประเทศไทยนะครับ MD นั่งอะไรครับโรลส์รอยมีพนักงานขับรถให้ครับพักโรงแรมระดับ First Class โรงแรมระดับ First Class ครับไม่ใช่โรงแรมห้องไม่กี่หมื่นนะครับบางห้องเป็นแสนเป็นห้องชั้นดีระดับผู้นำประเทศด้วยซ้ำไปห้อง First Class สำหรับ MD เพราะฉะนั้น MD ของเราถือว่าเป็นบุคคลระดับโลกนะที่ได้รับการต้อนรับอย่างดีครับมีคลับเฮาส์ที่อเมริการอต้อนรับท่านไปทั่วโลกก็มีเครื่องบินพิเศษเฉพาะเลยครับที่นั่งระดับ First Class เลยถือว่าเป็นระดับหรูเพราะฉะนั้นวันนี้ใครทุกคนก็ต้องการที่จะขึ้นตำแหน่ง MD เท่านั้นครับเพราะว่า MD คือตำแหน่งระดับเกียรติยศสูงสุดเทียบเท่ากับคณะกรรมการบริษัทเลยนะครับการที่จะได้กำไร 10% จากบริษัทได้นะครับถ้าไม่ได้เป็นหุ้นส่วนกับบริษัทไม่มีทางแต่ MD เปรียบเสมือนหุ้นส่วนเป็นคณะกรรมการของบริษัทร่วมด้วยครับนั่นคือ Fintoch ครับตำแหน่งเราก็จะได้ตัวนี้ด้วยนะครับสำคัญเลยก็คือการที่เราจะเข้าสู่ตลาดหุ้น NASDAQ อนาคตนะครับวางเป้าหมายไว้ประมาณ3ปีนะครับแต่ผมเชื่อว่าไม่เกินปีหน้าอาจจะได้เซอร์ไพรส์กันถ้ามีชุมชนของเราเนี่ยประมาณ10ล้านทั่วโลกนะครับ10ล้านขึ้นไปนะท่านอาจจะได้เห็นของเราเข้าสู่ตลาดหุ้น NASDAQ ครับเป็นตลาดหุ้นระดับโลกที่เป็นที่ยอมรับนะครับเป็นตลาดหลักทรัพย์แห่งที่2ของอเมริกาและถือว่าเป็นระดับโลกเลยนะครับเป็นแห่งแรกของโลกที่ซื้อขายด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ปัจจุบันมีตลาดเป็นตลาดที่มีบริษัทเข้ามาจดทะเบียนมากที่สุดในโลกตลาดหุ้น NASDAQ นะครับที่ทำให้อาลีบาบาโด่งดังครับจากหุ้นที่ไม่โด่งดังเลยครับมีคนเข้าถึงน้อยมากแต่พอเข้าสู่ตลาดหุ้น NASDAQ อาลีบาบาโด่งดังระดับโลกมีมูลค่าหุ้นเป็นแสนล้านแล้วเช่นเดียวกันครับวันนี้ของเรานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในจุดนี้หน่อยลืมโชว์ไปนะครับจุดนี้นะครับเราก็สามารถมีมูลค่าหุ้นเป็นหลักล้านได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าราคาหุ้นปัจจุบันนี้นะครับเข้ามาสู่ Fintoch เนี่ยท่านจะได้หุ้นด้วยนะครับท่านไม่ได้แค่ลงทุนอย่างเดียวบริษัทได้แบ่งหุ้นกับท่านด้วยครับแล้วหุ้นที่ท่านได้นะครับมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ